เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่าได้ง่ายแล้ววันนี้ กับราคาเริ่มต้นเพียง 319,900 บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,302 บาท นานสูงสุด 99 เดือน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ เมื่อคืนมีเกมพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างนะครับแมนยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป 3-2 แบบสุดมันมี 5 ประตู ในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนัดสั่งลาที่โรงละครแห่งความฝันในฤดูกาลนี้ครับเป็นนัดสุดท้ายที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะครับก่อนที่จะไปเจอกับไบรตันซึ่งเป็นเกมเยือนที่เอเม็กซ์แล้วก็นัดสุดท้ายจริงๆ ก็คือการเล่นกับแมนซิตี้ในนัดชิง FA คัพมีประเด็นมากมายที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับ โดยเฉพาะรายละเอียดเกมที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะ ทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะครับ เอริก เทนฮากวาง 11 ตัวจริงมาคล้ายๆเดิมเลยครับ แต่ว่ามีบรูโน่ แฟร์นันเดสกลับมาได้ครับ ก็มีโอนาน่าเฝ้าเสานะครับ หลังมีวันบิสซาก้า คาเซมิโล อีแวน แล้วก็ดาโลเป็น 4 เกมรับ ตรงกลางใช้อัมราบัตครับยืนคู่กับ ไมนู ด้านบนก็มีกานาโช อามัดเดียโล บรูโน่ แฟร์นันเดส และสกอตต์ แม็กโทมิเน่ถ้าดูจากการจัด shape แล้วเหมือนจะเป็นยืนกองหน้าคู่ 4-4-2 ครับบรูโน่กับสกอตขึ้นไป combo เล่นร่วมกัน โดยที่ดอบและมุสลุนเป็นตัวสำรอง รอเก็บความสดไว้เจอกับ แมนซิตี้ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเกมเจอกับไบรตันจะได้ลงหรือเปล่า แต่ก็มีโอกาสจะลงมายืดเส้นยืดสายได้เหมือนกัน วิธีการของเทนฮากในเกมนี้ดูแล้วเลือกซื้อผู้เล่นแดนบนที่เยอะขึ้นและการเล่นร่วมกันครับ เราจะเห็น play สวยๆกับการเล่นร่วมกันของกองหน้า และก็ปีก2ฝั่งรวมถึงมิดฟิลด์ตัวกลาง แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นขอพูดถึงความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะก่อนนะครับ ก็มีเกิดขึ้นมากมายในเกมนี้ หลายๆจังหวะไม่ควรจะพลาดเองขนาดนั้นด้วย แล้วก็ส่งผลต่อรูปเกมเหมือนกัน แต่ก็โชคดีที่ผู้เล่นคนอื่นยังพอช่วยแก้ไขปัญหาได้ รวมถึง นิวคาสเซิลก็ไม่คมทิ้งโอกาสไปหลายครั้งครับ อย่างจังหวะที่เห็นชัดเจนก็คือต้นเกมของการาโชที่คิดว่าบอลจะออก หรือแม้กระทั่งจังหวะอัมราบัตที่ไปครองบอลนานเสียบอลตรงกลางคาเซมิโร่ต้องเสียบเกือบเสียจุดโทษแต่ว่าเสียบโดนบอลนะครับก็ไม่เสียไป หลายๆ ครั้งพื้นที่ด้านกว้าง หรือตรงกลางโดนเจาะง่ายมาก ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเอริก เทนฮากอาจจะพยายามแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้แล้ว แต่ว่านักเตะเองที่ไปเหม่อหรือผิดพลาดเองคือต้องยอมรับว่า ผู้เล่นเกมรุกหรือเกมรับของเราแต่แดนไม่ค่อย balance กันเลยครับ โดยเฉพาะเกมรับเนี่ยเป็นผู้เล่นอาวุโส อายุเยอะอย่างคาเซมิโร่แล้วก็อีวานเป็นเซนเตอร์ มีแบ็กสองฝั่งที่ใช้งานพอได้แต่ว่าก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่กับฤดูกาลที่ผ่านมา มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยเป็นอัมราบัตกับไมนูที่ช่วงหลังเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเพิ่งไปเล่นด้วยกันเกมอาร์เซนอลเป็นต้นมานะครับแล้วก็ไมนูต้องแบกความกดดันไว้กับอายุแค่ 19 ปีอัมราบัตก็ ต้องปรับตัวฟุตบอลอังกฤษต่อไปถ้าได้อยู่ต่อในซีซั่นหน้าซึ่งถ้าไม่อยู่ก็คงต้องกลับฟิออเรนติน่านะครับด้านบนเนี่ยเป็นผู้เล่นอายุน้อย คือปีกอย่างอามัดแล้วก็ กานาโชโดยมีบูโน่ที่เป็นแกนหลักของทีมจริงๆคนเดียวส่วนสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของการไล่บอลแย่งบอลและพลังงานซึ่งถ้ามองจุดดีของเขาก็โดยเฉพาะการแย่งบอลคืนมาครับแล้วก็เติมเข้ากรอบเขตโทษเป็นตัววิ่ง support เพื่อนๆดักลูกกลางอากาศเวลาเจอโจมตีจังหวะ set play ซึ่งผมว่าเทนฮากเลือกวิธีการนี้อาจจะเสี่ยงไปหน่อยโดยเฉพาะแดนกลางที่ตัวผู้เล่นน้อยลงแต่มันก็ได้ผลลัพธ์ที่ถูกคือมีตัวผู้เล่นด้านบนมากขึ้นครับและได้3ประตูที่ต้องการไปส่วนความผิดพลาดจะเกิดจากนิวคาสเซิลดันไลน์สูงขึ้นมาบีบด้วยมาปิดตัวอัมราบัตปิดแบ็ก2ฝั่งแล้วก็ปิดคู่เซนเตอร์ทำให้แมนยูแต่เสียบอลง่ายบวกกับยูไนเต็ดแกะ pressing ไม่ดีในหลายจังหวะมีบางจังหวะที่ขึ้นไปแล้วเสียกลางทางหรือว่าผู้เล่นด้านบนเก็บไม่ได้โดนโต้กลับมาจุดนี้เทนฮากก็คงต้องพยายามไปปรับแก้กันต่อครับ ความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะเนี่ยคงต้องลดให้เหลือน้อยที่สุดในเกมกับไบรตันหรือว่าเกมกับแมนซี่เพราะว่าพวกคุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสโชคดีแบบนี้อีกครับโดยเฉพาะเกมสำคัญนัดชิงชนะเลิศ FA คัพ ในส่วนของเกมรับจอห์นนี่อีแวนช่วยทีมไว้ได้เยอะครับโดยเฉพาะจังหวะดักบอลตามติดอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวอันตรายของนิวคาสเซิล คาเซมิโร่ก็มีทั้งจังหวะที่ไม่ดีอย่างที่เรียนไปครับแต่ว่าเมื่อถึงจังหวะสำคัญครับสกัดบนเส้น ดัก ลูกกลางอากาศแล้วก็ใช้ประสบการณ์แก้ไขปัญหาจังหวะที่เพื่อนพลาดเนี่ยยังพอช่วยไว้ได้สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือฝั่งอารอนบิซาก้าดูจะหมดความมั่นใจไปเลย แทบจะแย่งบอลจากคู่แข่งไม่ได้เลยครับจุดเด่นที่เคยทำได้เรื่องการ tackle แย่งบอลกลับคืนมาเสียบสวยๆเนี่ยถ้าไม่เห็นในเกมนี้ไม่รู้ว่าความมั่นใจหดหายไปหรือว่ารอย้ายทีมหรือเปล่านะครับขณะที่ดาโลเนี่ยก็ขยับเข้าไปยืนด้านในบ่อย เป็นบทฟูลแบ็กเข้ามาช่วยกับอัมราบัตครับอัมราบัตวันนี้พยายามซื้อความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างสุดความสามารถแล้วแม้ว่าจะช้าไปหลายจังหวะเสียบอลกลางทางนำมาซึ่งการเสียประตูด้วยเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายอัมราบัตก็เซฟสำคัญไว้ได้ในจังหวะที่เสียบอเล็กซานเดอร์อิซักบอลไปชนขาลูกนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นประตูได้เนี่ยผมว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะเหนื่อยแน่นอนอีกคนที่ดูจะหลุดสมาธิไปแล้วฟอร์มยังไม่ค่อยดีในเกมนี้ก็คือกานาโชครับที่เสียบอล อยู่หลายครั้งและตัดสินใจไม่ค่อยดีครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดทำได้ดีขึ้นในเกมนี้คือจังหวะจบสกอร์นำมาซึ่ง3ประตูนะครับ ลูกแรกเนี่ยเป็นจังหวะที่อามัดเดียโล ลุยมาจากด้านขวาครับจ่ายเข้าในมาแล้วบอลเหมือนจะไปถึงบูโน่แต่ว่าก็มีการปล่อยฉลับมาถึงไมนูที่ไม่ล้ำหน้ายิงผ่านดูบราฟกาเดี๋ยวผู้รักษาประตูของเราเข้าไปจังหวะนี้คีแรนทิปเปียเนี่ยยืนห้อยต่ำอยู่ครับทำให้ไมนูไม่ล้ำหน้าแล้วก็เลือกช็อตยิงได้ง่ายก็เป็นจังหวะที่ขึ้นนำก่อนในครึ่งแรก 1-0 นะครับครึ่งหลังเริ่มต้นมาไม่กี่นาทีครับนิวคาสเซิลโหมบุกหนักแล้วได้ประตูที่ต้องการไปเป็นจังหวะที่ยูไนเต็ดพยายามจะเซตบอลจากแนวหลังโอนาน่าเปิดยาวขึ้นมาแล้วตัวด้านบนเนี่ยเก็บไม่ได้บอลกระดอนไปกลางสนาม อัมราบัตพยายามจะเอาบอลลงเกี่ยวลงแต่เป็นช็อตที่ยากเขาต้องแหย่ขาเหยียดขายาวๆมาซึ่งพอตกไปปุ๊บก็ไปเข้าเท้านิวคาสเซิลที่บีบอยู่ครับจะเอาขวามาให้ ผู้เล่นอย่างจาคอบเมอร์ฟี่เปิดเข้าใน ไปให้อัลโทนี่กอร์ดอนรอ tap in ซึ่งบอลเปิดได้ดีมากโค้งอ้อมเซนเตอร์ของยูไนเต็ด2คนอย่างอีวานและก็คาเซมิโร่เป็นสูตรเขาทำที่ cross บอลได้สวยงามและเป็นประตูตีเสมอของนิวคาสเซิลไปครับแต่เหมือนนักเตะแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรยังพยายามโฟกัสในเกมของตัวเองแล้วก็พยายามบุกต่อจนมาได้ประตู 2-1 ที่ต้องการครับเป็นจังหวะเตะมุม ที่บูโน่เปิดเข้ามาแล้วเลยมาหมดเข้าเท้าอามัดแบบไม่ต้องจับครับยิง half volley เข้าไปอย่างสวยงามเป็นประตูขึ้นนำ2-1 และเกมก็ยื้ออยู่นั้นพักหนึ่งครับจนถึงไคลแม็กซ์ช่วงท้ายเกมแต่ผมขออนุญาตพูดถึงนักเตะรายบุคคลก่อน สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือบรูโน่ แฟร์นันเดสดีมากๆในเกมนี้ครับสำคัญจริงๆต่อรูปแบบการเล่นของทีมโดยเฉพาะการบีบ pressing ออกบอลสั้นบอลยาวเป็นคนเลื่อนลูกตั้งเตะจ่ายบอล key pass เลือกจังหวะการจ่ายอย่างฉลาดผมชอบจริงๆก็คือลูกท้ายครึ่งแรกแม้ว่าจะไม่ได้ประตูครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่บ่งบอกว่าเราต้องมีมิดฟิลด์แบบนี้ในการจ่ายบอลเพราะว่าเขาดึงจังหวะ เหมือนจะไปทางซ้ายให้กานาโชแต่ไม่ไปกลับมาขวาให้อามัดที่โล่งกว่าในจังหวะที่กองหลังของนิวคาสเซิลเนี่ยถอยลงไปต่ำแล้วแล้วช่องมันเปิดพอดีก็เลยให้อามัดได้จี้ต่อแล้วก็สร้างโอกาสได้โดยการเล่นร่วมกันข้างบนเนี่ยสวยงามมาหลายครั้งครับมีอามัดเดียโลที่เข้าแท็กติกของเทนฮากให้บอลง่ายๆเชื่อมเกมดีแล้วก็ combo เล่นร่วมกันกับเพื่อนช่วยเกมรับด้วยแล้วก็มีจังหวะทะลุทะลวงได้ดีกว่าอันโตนี่ที่เคยได้โอกาสอามัดมาได้โอกาสในช่วงท้ายซีซั่นแล้วนะครับจากเกมอาร์เซนอลมาจนถึงเกมนี้ อาจจะช้าไปในมุมของการลองทีมแต่ว่าก็คงยังไม่สายเกินไปถ้าเกิดเขาทำได้ดีใน2นัดสุดท้ายครับแล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จได้ ส่วนสกอตต์แม็กโทมิเน่แม้ว่าหลายคนจะบ่นกันเยอะเหมือนกันแต่ผมคิดว่าสกอตเมื่อได้ใช้จุดเด่นของเขาคือการพุ่งเข้ากรอบแย่งบอลกลับคืนมาเนี่ยมันก็ยังพอมีจุดดีอยู่บ้างแม้ว่าเขาจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมตรงกลางหรือว่าสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นคือการจ่ายบอลซึ่งนั่นเป็นจุดอ่อนของเขาอยู่แล้วครับมีจังหวะหนึ่งที่สกอตวางเปลี่ยนแกนไปด้านซ้ายกานาโชแล้วข้ามทิปเปียลูกนั้นสวยมากๆน่าจะไม่ได้เห็นบ่อยนักกับจังหวะจ่ายของสกอตนะครับซึ่งเกมนี้พอมีบูโน่ลงมาเนี่ยสกอตไม่ต้องทำหน้าที่การจ่ายบอลเยอะเกินไปสกอตสามารถฝากไปที่บูโน่ได้หรือว่าให้ปีก2ฝั่งก็จะเป็นจุดดีในการขึ้นเกมของยูไนเต็ดที่ไม่เสียบอลกลางทางบ่อยเกินไปโดยเฉพาะจังหวะเข้าแดนสุดท้ายแล้วนะครับ อีกคนที่ผมว่าโดดเด่นมากๆ และเป็น key man สำคัญเลยกับดาวรุ่งวัย 19 ปีคือคอบบี้ไมนู การกรำศึกหนักมาตั้งแต่ช่วงครึ่งฤดูกาลผ่านปีใหม่เนี่ยสภาพร่างกายไมนูเริ่มจะอ่อนแรงลงแล้วจากที่เห็นในช่วงท้ายเกมจนเทนฮากต้องเปลี่ยนตัวสำรองนะครับ แต่สิ่งที่ไมนูทำเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับกับการคุมเกมตรงกลางเอาบอลขับเคลื่อนขึ้นมาด้านบน พาบอลขึ้นหน้าบ้างมาเชื่อมกับปีกและแบ็คขอแย่งบอลกลับคืนมาซ้อน ปีกสองฝั่งให้บอลฉลาด แล้วก็เป็นคนที่คอยรับผิดชอบเกมรับอยู่เสมอครับ โดยเฉพาะจังหวะฝั่งดาโลทางซ้ายที่คอยปกป้องพื้นที่ของเดโก้ดาโล เรากำลังคาดหวังกับเด็กอายุ 19 ปีที่ขึ้นมาแบกทีมตอนนี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากแฟนผีว่าถ้าเกิดวันไหนที่ไมนูพลาดหรือเล่นไม่ดี ช่วยกำลังใจเขาด้วยครับ เพราะเขาเพิ่งอายุ 19 เราต้องมองว่าเขาเป็นเด็กที่กำลังเติบโต แต่ต้องรับผิดชอบหน้าที่เกินกว่าอายุในช่วงนี้ที่ทีมมีปัญหาอยู่ ตอนท้ายเกมเอริกเทนฮากเลือกเปลี่ยนตัวสำรองมา 3 คนซึ่งเป็น key man ทั้งนั้นครับฮอยลุนแรชฟอร์ด แล้วก็ลิซานโดรมาร์ติเนสมาเคาะสนิมในช่วง 10 นาทีสุดท้าย แล้วหลายคนก็ทำได้ดีมีส่วนร่วมกับประตูด้วยนะครับ เป็นจังหวะที่ลิซานโดดักบอลได้แล้วบอลทะลุขึ้นมาถึงด้านบน ก่อนที่จะเป็นบรูโน่เนี่ยจ่ายไปให้ฮอยลุน ลากจี้หาจังหวะยิงแล้วก็ยิงเสียบเสาเข้าไปครับ เป็นลูกที่หลายคนอยากเห็นการยิงประตูแบบนี้ของฮอยลุนเลยครับ แล้วก็ทำให้สกอร์ห่าง 2 ประตูเทนฮากเลือกเปลี่ยนตัวในจังหวะที่ถูกต้องพอดีครับ ตอนแรกเนี่ยคาเซมิโร่เนี่ยโดนเหลืองไปแล้ว แล้วหลายคนก็เห็นว่าเขาอ่อนแรงลงไป แต่เทนฮากก็ไม่เปลี่ยนสักทีสุดท้าย เขาเลือกเปลี่ยนไมนู กานาโช แล้วก็อามัดออกอีกคนหนึ่งครับ เลือกเปลี่ยนไปเล่น3เซนเตอร์ มีลิซานโดอยู่ซ้าย คาเซมิโร่เป็นเซนเตอร์ตัวกลางและขวาเป็นอีแวนก็พยายามจะเน้นเกมตรงกลางและเกมด้านหลังเพื่อไม่เสียประตูเพิ่ม แต่ก็มาโดนลูอิสฮอลที่เก็บตกจากจังหวะเตะมุมหน้ากรอบได้แล้วยิงเสียบเสาเข้าไปยิงสวยมากๆครับเป็นจังหวะที่ต้องชื่นชมตัวยิงและคมจริงๆกับการยิงช็อตนี้ทำให้นิวคาสเซิลมีความหวังอีกครั้งในช่วงท้ายเกม เรื่องการเปลี่ยนตัวส่วนหนึ่งคิดว่าเทนฮากน่าจะอยากเลือกเปลี่ยนตอนท้ายจริงๆครับให้นิวคาสเซิลเริ่มหมดแรงแล้วเพราะตอนแรกเนี่ยนิวคาสเซิลเล่นหนักมากหลายๆคนโจลินตอนที่ลงมาบรูโน่เกมไร รวมถึงชอนลองสตาฟแล้วก็ผู้เล่นเกมรับที่เข้าบอลหนักอยู่เสมอครับก็พยายามจะปกป้องนักเตะของยูไนเต็ดที่อาจจะเสี่ยงถ้าลงไปเร็วแล้วเจ็บซ้ำไปอีกชัยชนะนัดนี้ต้องแลกมากับความฟิตของบรูโน่ครับที่สภาพร่างกายอ่อนแรงเต็มทีโดนอัดหนักไป 2-3 รอบหลังจบเกมเอริกเทนฮาก พูดใส่ไมค์นะครับกลางสนาม ส่งข้อความไปถึงแฟนๆว่าในนามของผู้เล่นทีมงานและตัวผมเอง ผมอยากจะขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลอย่างที่เราทราบกันว่ามันไม่ใช่ฤดูกาลที่ง่ายเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงคือการสนับสนุนของแฟนๆที่มีให้กับทีมทีมนี้ แต่ฤดูกาลนี้ยังไม่จบ อันดับแรกที่ไบรตันเราจะไปเก็บ 3 คะแนนให้ได้อีกครั้ง จากนั้นเราจะไปเยือนเวมบลีย์ผมสัญญากับพวกคุณว่านักเตะเหล่านี้จะทุ่มเททุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างในสนามเพื่อให้จบลงด้วยการคว้าแชมป์นำมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ด และเราก็มั่นใจว่าคุณจะอยู่ที่นั่น และคอยสนับสนุนพวกเรา ขอบคุณกองเชียร์ของแมนยูไนเต็ดที่ support ทีม พวกคุณเป็นกองเชียร์ที่ดีที่สุดในโลก มุมแย่ๆอาจจะมีมากมายครับ แต่ถ้าคุณมองมุมดีๆบ้าง คุณจะเห็นว่าทีมทีมนี้กำลังพัฒนาขึ้นไป และทำให้มันดีขึ้นแบบที่คุณคาดหวังครับ หวังว่าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ